เธอ ฉันจะสัมภาษณ์เธอเข้าตระกูลสถิตไพศาลพาเพลินของฉัน เธอบอกฉันมาซิว่าเธอมีความสามารถพิเศษอะไร การจะเป็นหมาบ้านฉันนั้นจะต้องสามารถที่จะบินได้ เธอลองบินให้ฉันดูซิ บราวนี่ ลองบินสิ เธอบินไม่ได้ เธอไม่ผ่าน สามารถปีนต้นไม้ได้ เธอปีนต้นไม้ได้ไหมบราวนี่ บราวนี่ เธอปีนต้นไม้ได้ไหม เธอปีนต้นไม้ไม่ได้ เธอไม่ผ่าน เธอไม่สามารถเป็นหมาในตระกูลสถิตไพศาลพาเพลินของฉันได้ ดังนั้นเธอควรอยู่เป็นหมาโรงเรียนต่อไป เพราะว่าเธอไม่สามารถเข้าไปอยู่ในตระกูลของฉัน ซึ่งเป็นตระกูลที่แปลกประหลาด หมาที่จะไปอยู่กับฉันนั้นจะต้องบินได้และจะต้องปีนต้นไม้ได้ เธอไม่สามารถปีนต้นไม้ได้และบินได้ เธอจงอยู่โรงเรียนต่อไป